ชาตินี้ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ตอนนี้อยู่พัดวัดโพแล้วนะคะ
อ่าพอแล้ว แล้วก็จะกำลังจะไป ภูเขาทองกันต่อครับทุกคน ใช่ไหมอ่ะเราเราแนะนำตัวก่อนว่าใครชื่ออะไรกันไงวะยังไงบ้างอ่ะแนะนำตัวก่อน
สวัสดีจ้า
เอ๊ะจะลง YouTube ไหมลง YouTube
ชื่ออะไรมองก้า
โอเคชื่อองกา ชื่อ สมมศรีสมีเรืองแสง อ่ะชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่ออะไรดีวะกู ไม่รู้ ไม่รู้
A few moments later.
ดีนะเดี๋ยวอาจจะตายนะ
อ่ะให้อนุพูดว่านีฮาวเรากง พูดว่านีนีฮาวเรา
เนี่ยห่าวเรากง
ถ้าสมมติว่า อ่ะฟังนะ ถ้าสมมติว่าบุญเราถึง เราจะไปประตูเฮงกัน แต่ถ้าสมมติว่าบุญเราไม่ถึง เราก็จะ
We arrive at destination.
เย้
ประตูนี้เนี่ยหาไม่ยากแต่ว่าอะไรรู้ไหม เราอะ
เดินแอปค่ะ
A few moments later.
เฮ้ เราก็จะมารีวิวข้อสอบ cutep กันก็ข้อสอบทั้งหมดสาม part ด้วยกัน มี ฟังอ่านเขียน ก็คือ ยากหมด
โอ้ยแล้วออกมาแบบนี้ใครมันจะไปทำได้
ให้นาโนรีวิวว่ามันยากแค่ไหน
ยากมากคือแบบไม่ตรงกับราศีเลย ไม่ตรงกับราศีเลย
อิมาสมิงโม
ภาพบำบัด แบบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด กูแบบกูเต้นแอโรบิกอย่างแรงกว่า
อ่ะถ่ายทำแบบ
ทำอะไรวะ
บอกว่าถ่ายทำแบบถ่ายทำแบบกันหนึ่งสองสาม
ไหนมึงบอกอีกแล้ว
ใครกำลังแบบว่า
เดี๋ยวคลิปเนี้ยเราจะลงวันที่เรา อ๋อ ไม่เข้าใจ
มันกระจอกจัง
เอ้ย
ขอโทษต่อไปเนี่ยจะเลิกด่าทุกคนบนโลกออนไลน์ อ่านคอมเมนต์นะคะ
คอมคอมเมนต์อะไรเราอ่านก่อน
มีคนถามว่าสตาร์บัคที่ไหนทำไมมีคนมารำโชว์ด้านหลังด้วย
ไม่มี เอ้ยมันอยู่ชั้น ชั้นสิบปะ คือวันนั้นพวกกูอะมา meeting กัน ตรงนี้
いつもより早く目覚めた morning いつもよりうまくドリップしたコーヒー飲み干してジャージ姿のまま散歩する近所当てのないままこの道はここに繋がってたとかたまたま発見したの池今度攻めようとかくだらないけど素晴らしい。いつもの音が違って聞こえたり鼻歌メロディー口ずさむララ世間皆様生き急ぐな。